ครับอันนี้พี่นิดฝากมาใส่บาตร นะครับ
ชัยสิทธิทานังลาภันโสทีภาคยันสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิ จยสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ถูกครับสาธุครับ อนุโมทนาบุญพี่นิดด้วยนะครับฝากน้ำกับขนม มาใส่บาตรนะครับ คาถา ผู้มีชัยเหนือภัยใดๆทั้งปวงผู้มีชัย เหนือภัยใดๆทั้งปวงนะครับชัยสิทธิ์นะฮะ โทษครับ อันนี้แล้วกันครับ นิมนต์ด้วยครับ อันนี้พี่นิดฝากมาใส่บาตรด้วยนะครับ นะครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุครับ ครับ อนุโมทนาบุญพี่นิดด้วยครับ ครับ มนต์ครับครับ คุณพี่นิดฝากขนมมาใส่บาตรนะครับ ครับ ครูครับ น้องเน้นครับ ปานิดฝากมาใส่บาตรนะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุครับ
เจริญพ
สาธุครับครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับ อนุโมทนาบุญพี่นิดด้วยครับ นิมนต์ด้วยครับ ครับ
สาธุสาธุ
นิมนต์ครับ ตอนนี้ฝากใส่บาตรครับ ครับ
แล้วพร
ครับ
สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุครับสาธุครับ ครับอนุโมทนาบุญพี่นิดด้วยนะครับฝากขนมกับน้ำมาใส่บาตรครับ ครับ
너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
ครับ
따뜻 한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸.
ส่งพระก่อน อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูอาจารย์ตัวข้าเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้ และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้ สาธุ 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 พาธรรมาภิบาลการประปานครหลวงครับ โกโก้ครับ ไปครับประปานครหลวงโกโก้ เห็นคนสวยแล้วสดชื่น